สวัสดีค่ะ วันนี้มาพอกหน้านะคะ วันอาทิตย์สบายๆ เพิ่งกลับจากโรงพยาบาล คุณสามีไป ผ่าตัดท่อน้ำดีมา ไปผ่าตัดนิ่วในถุงน้ำดีค่ะ ก็คือเอาถุงน้ำดีทิ้งไปเลย มาพอกโคลน วันนี้หัวข้อที่จะมาคุยกันก็คือว่า ถ้ามีความรวย มีเงินมีทองกับความสุขเนี่ย คนส่วนเราเนี่ยจะเลือกอะไร แต่นี้ มันก็ขึ้นอยู่กับว่าความหมายของแต่ละคนนะคะว่า คุณให้นิยามของคำว่ารวยไว้ยังไง แล้วก็ให้นิยามของความสุขไว้ยังไง อย่างสำหรับตัวพี่เนี่ยค่ะ ความสุขเลยคือเลือกความสุข ความสุขในทางด้านของสุขภาพ ถ้าคนที่เคยป่วยมาแล้ว คนที่นอนโรงพยาบาลบ่อยๆ คือมีเงินมันก็ดีอะค่ะ เราก็จะได้ไปนอนโรงพยาบาลดีๆนะคะ แต่ว่าท้ายสุดเลยคือเราอยากได้ร่างกายที่แข็งแรงมากกว่า นะคะ การที่ คือหนังสือหลายๆเล่มเนี่ยบอกว่า เอ้ย การที่เราจะมีความสุขได้เนี่ย คือเราไม่เอาตัวเองเนี่ยไปเปรียบเทียบกับคนอื่น นะคะ แต่จริงๆแล้วเนี่ย ในส่วนตัวของพี่เองนะคะ ที่คิดเองก็คือว่า บางครั้งเนี่ย คนเราเนี่ยไม่ได้เปรียบเทียบ เรากับคนอื่นหรอกค่ะ เราเปรียบเทียบตัวเราเองกับในอดีตของตัวเราเองทำให้เราเป็นทุกข์ อย่างเช่นว่า ถ้าในอดีตเราเนี่ยเราประสบความสำเร็จมา เราเคยร่ำรวย เราเคยมีเงินทอง แต่ปัจจุบันเนี่ย เราไม่มีเงินทอง แล้วเรา คือลุ่มลุ่มดอนดอน ว่าง่ายๆ กลายเป็นว่าจริงๆ เราไม่ได้เปรียบเทียบกับใคร เราเปรียบเทียบกับตัวเราเอง แต่เราเปรียบเทียบกับในตัวเราเองเมื่ออดีต มันก็ทำให้เราไม่มีความสุขได้ อันนี้คือพี่มองว่าหลายๆคนเนี่ยเป็นอย่างนี้ เราไม่ได้เปรียบเทียบกับใครเลยอ่ะ บางทีเราเปรียบเทียบกับตัวเราเองว่า เฮ้ย ฉันเคยได้อย่างนี้นะ ฉันเคยเป็นอย่างนี้มาก่อนนะ ฉันควรจะได้อย่างนี้ ประมาณอย่างนี้ค่ะ ก็เลยทำให้เรารู้สึก เฮ้ย กระวนกระวายไม่มีความสุข แต่นี้ไอ้ส่วนเรื่องของ ความรวยอะค่ะ มันก็ขึ้นอยู่กับนิยามของแต่ละคนนะว่าจะ รวยขนาดไหน อย่างของพี่เองก็คือ พอมีพอกิน แล้วก็ได้ไปท่องเที่ยวบ้าง แต่ที่สำคัญที่สุดเลย คือต้องมีเงินสำหรับ ที่จะดูแลสุขภาพ อันนี้สำคัญมาก คือไม่ว่า ถึงแม้ว่าคุณจะมีเงินไปท่องเที่ยวนะ แต่ท้ายสุดถ้าเงินจะเข้าโรงพยาบาลไปหาหมอเนี่ย คุณไม่มีเนี่ย คุณลำบากแล้ว งั้นต้องตรงนี้ในส่วนของพี่เนี่ย คือถ้าในความรวยของพี่ ในความคิดของพี่เองก็คือว่า ความรวยของพี่คือต้องมีเงินเพียงพอที่จะดูแลสุขภาพ ของเรานะคะ อันนี้คือถือว่ารวยแล้ว ไม่จำเป็นต้องไปเที่ยวต่างประเทศ ไม่จำเป็นต้องใส่เสื้อผ้าดีๆ ไม่จำเป็นต้องอะไร แต่ว่า once ที่คุณป่วย once ที่คุณต้องเข้าโรงพยาบาล คุณต้องมีเงินที่จะรักษาตัวเอง อันนั้นคือพี่ถือว่าคุณรวยแล้ว นะคะ แล้วก็ นะคะ เมื่อเรา บริหารตรงนี้ได้เนี่ยเราก็จะมีความสุขนะคะ โอเค ระหว่างนี้ก็จะขอพอกโคลนไปด้วย จริงๆว่าจะพอกโคลนตั้งแต่เมื่อวานแล้วก็ไม่ได้พอก <laughs> เลยต้องมาพอกวันนี้นะคะ อากาศดีๆ มาพอกข้างนอกบ้าน โคลนมันธรรมชาติก็ต้องพอกท่ามกลางธรรมชาติเนี่ยค่ะ ป้ายเข้าไปเลย นิ่มนวลหอมสดชื่นมาก เมื่อวานที่ไม่ได้พอกโคลนตามสัญญาก็เพราะว่าไปดูซีรีส์เรื่อง Is it okay to not be okay นั่นก็คือ มันก็โอเคแหละ ถ้ามันมีบางเรื่องที่ไม่โอเค หรือบางเรื่องที่มันไม่โอเค แต่เราโอเคกับมัน นะคะ เพื่อเป็นซีรีส์ที่ดีมากๆเลยอ่ะ มีหลายคนพูด ตอนนั้นก็ไม่ได้ตั้งใจจะดู แต่หลายๆคนพูดถึง แล้วก็เคยอ่านบทความ นิดหน่อยเลยนะก็ดีจริงๆ เมื่อวานดูถึงตอนที่ พระเอกต้องเลือกระหว่าง ตัวนางเอกกับ พี่ชายของเขา นั่นก็คือ สิ่งที่เขาเลือกคือความสุขของตัวเองกับความสุขของพี่ชาย เขากับความรับผิดชอบ ความสุขของตัวเองกับความรับผิดชอบว่าเขาจะเลือกอะไร นะคะ มีหลายคนที่มาถึงจุดนี้ แล้วมันถึงทางที่จะต้องเลือกนะคะ บางคนก็เลือกไม่ได้ อย่างเช่นว่า พ่อแม่บางคนเนี่ยค่ะ บางคนก็อาจจะต้องเลือกที่จะอยู่กับลูก นะคะ มันเป็นความรับผิดชอบ ถามว่าความสุขของตัวเองอยู่ตรงไหน ก็มีแต่ว่าเขาเลือกที่จะ มีความรับผิดชอบมากกว่า นะคะ เหมือนกันค่ะบางเรื่องที่เราต้อง เลือกเราเลือกที่จะรับผิดชอบมากกว่าที่จะอย่างคนที่ดูแลพ่อแม่ยามป่วยอะค่ะ อันนี้รู้เลย ถ้าพ่อแม่เราป่วยขึ้นมาเนี่ยค่ะเราจะต้องเสียสละ ความสุขของตัวเองเพื่อที่จะดูแลพ่อแม่ ใช่ไหมคะ เพราะนั้นคือมันพูดยากค่ะว่าจะ เลือกหรือไม่เลือกมันต้องหาจุดกึ่งกลางให้ได้ว่า เมื่อเราเลือกสิ่งใดสิ่งหนึ่งแล้วเนี่ย เราจะทำให้ตัวเราเองมีความสุขหรือจะ balance ตัวเราเองได้ยังไง การทาโคลนนี่ก็ดีมากเลยค่ะเดี๋ยวก็ทิ้งไว้15นาที ก็แห้งแล้วใช้หมด ทุกอย่าง มา ไลฟ์ข้างนอกก็จะมีเสียงรถยนต์หน่อยนะคะแต่มันเป็นธรรมชาติค่ะมันเป็นธรรมชาติ เราก็อยู่กับธรรมชาติออร์แกนิกธรรมชาติ อย่าไปอะไรมากกับชีวิต <laughs> สวัสดีค่ะคุณสามี มาที่
ไม้
<laughs> มา คุณสามีไปผ่าตัด ถุงน้ำดีออกเป็นแบบสองกล้องอะค่ะ มี3จุดที่ท้อง ก็ไม่ได้เป็นผ่าตัดใหญ่ก็สบายขึ้นเมื่อวาน <laughs> ตลกมากก็ มาไปซื้อผลไม้อะค่ะก็ไปซื้อแอปเปิลแดงมา แล้วก็ไปดูว่าประโยชน์ของแอปเปิลแดงนี่คืออะไรปรากฏว่าหนึ่งในของประโยชน์แอปเปิลแดงก็คือ ช่วยลดการเกิดนิ่วในถุงน้ำดีค่ะ <laughs> สายไปซะละตัดทิ้งไปแล้วค่ะ โอเคใช้ทั้งหมดเลยนะใช้จนหมดสุดท้าย ทาโคนนี่ใช้ได้หมดเลยนะคะที่คอที่ รักแร้ที่หนังศีรษะ ก็สบายสบาย คนที่ยังไม่เคยทาต้องลองนะคนยังไม่เคยมาสก์หน้าด้วยโคลนเมื่อก่อนพี่ก็ไม่เคยค่ะ แต่พอใช้แล้วมัน ชอบอ่ะ มันกลายเป็นว่าเอ้ยเป็นสิ่งที่เราต้องทำ เป็นประจำ ผิวมันก็ดีขึ้นจริงๆนะ ไม่ได้อวยไม่ได้อะไรเลยผิวมันดีขึ้นจริงๆแต่ต้องทำเป็นประจำนะไม่ใช่แบบว่า เดือนหนึ่งทำครั้งเดียวก็ไม่มีผลอะไร เรื่องพวกนี้มันต้องอาศัย ความมีวินัยด้วย ใช้เนี่ยค่ะ แล้วทาอย่างเงี้ยนะคะทั้งหน้าแล้วก็ที่คอเนี่ยใช้ประมาณช้อนขนาดนี้ค่ะช้อนชา แล้วก็ใส่น้ำทำคนให้ละเอียดเลยแล้วก็มาทา สบายมากเดี๋ยวก็จะอาบน้ำค่ะเพราะว่าวันนี้ไปเดินออกกำลังกายมาได้ตั้ง6 กิโล คุณสามีก็เดินเก่งมากหลังจากผ่าตัด ค่ะ โอเค เพราะฉะนั้นวันนี้ก็ประมาณแค่นี้ค่ะ มาชวนทุกคน ดูแลตัวเองนะคะแล้วก็เลือกทางเดินของชีวิตของตัวเองให้ดีๆ ไม่ว่าจะเลือกทางไหนขอให้เป็นสายกลางที่ไม่สุดโต่งมากเกินไปทำชีวิตให้มีความสุขค่ะ โอเคสำหรับวันนี้แค่นี้นะคะ จะทิ้งไว้15 นาทีก็จะแห้งแล้วค่ะ ก็ เดี๋ยวก่อนไปบอกนิดนึงค่ะว่าทำไมต้องทาโคลน การพอกโคลนเนี่ยค่ะมันจะทำให้หน้าของเราเนี่ยกระชับแล้วมันจะไปกระตุ้นคอลลาเจนใต้ผิวหนังเราทำให้รู้สึกว่า ผิวเนี่ยมันถูกชุ่มชื่นขึ้นแล้วก็ปรับสมดุลให้ดีด้วยแล้วก็ดีท็อกผิวรูขุมขนเนี่ยมันจะเล็กลงเลยค่ะ คนที่รูขุมขนใหญ่ๆมันก็จะเป็นสิวเป็นผดผื่นแล้วก็เป็นรูๆตามนี้นะคะตามเนี้ย แต่งหน้ามันก็จะลำบาก ไม่ติดพูดง่ายๆแต่งหน้าก็จะไม่ค่อยติดเท่าไหร่พอใช้โคลนไปเนี่ยมันก็จะช่วยได้เยอะ นะคะ โอเค สำหรับวันนี้แค่นี้นะคะอยู่กับธรรมชาติ บ๊ายบายค่ะ